โอเคทุกคนครับนี่คือ Roblox ครับใน map Giant Survival ภาษาไทยก็คือหนียักษ์นั่นเองอ่ะโอเคเรามาดูกันดีกว่าว่าภายในเกมมันจะเป็นยังไงบ้าง ไหนดูซิอ่าให้กดข้ามนะครับ ทุกๆคนกำลังอยู่ในช่อง Awake นะครับยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันสำหรับ YouTube Awake รวมไปถึง Facebook Page Awake Game วันนี้เราจะไปผจญภัยกันครับ นั่นไง เรามีเหมือนเป็นอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ นั่นตัวอะไรเนี่ย ใส่หมวกด้วย เดี๋ยวตรงนี้เหมือนจะเป็นเก็บเงินหรือเปล่าอ่าเก็บเงินได้โอเคมีเงินให้เก็บครับ เราต้องวิ่งไปเรื่อย โอเคโอ้โหนี่คืออะไรเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น อ่าโอเค เรารอดชีวิตนะครับอยู่ดีเกิดมาก็รอดชีวิตเลยยังไม่ทำอะไรเลยถือหน้าไม้อยู่ แล้วก็รอดชีวิตเฉยเลยโอ้โหพี่มีปืนปืนปืนพี่เท่มากโหมดพิเศษกลางคืนหมอกงานงอกซะแล้วเรา แสดงว่าเราจะต้องไม่เห็นอะไรง่ายๆใช่ไหมครับอ่าแล้วครับบอสคือนักโทษยักษ์นั่นเอง นั่นไงเห็นเงาลางๆ เสียงใกล้เข้ามาละทุกคน ยิงก่อนยิงก่อนโอ้โหยิงเทียหนึ่งบ้าที่สุดมันมาแล้วอ่าหนีหนีหนีโอ้โหโอ้โหโอ้โห ยิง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 ทุกคนยิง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  อ๋อตอนนี้ หนีก่อนครับทุกคน สวัสดีครับพี่ไก่ นั่นพี่ไก่วะเนี่ยโอ้ยเดี๋ยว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 หนีก่อนหนีก่อนโว้โว้โว้ ยิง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  ยิงไปก่อนยิงไปก่อนยิงไปก่อน อ่าโอ้โหพลังมันไม่ค่อยลดเลยนะครับทุกคน อะไรกันครับเนี่ย มันถล่มเมืองเลยนะครับเนี่ยทุกคน เอาละงานงอกโอ้สวัสดีครับพี่แหมปืนสีเขียวเชียวเอาหายไปไหนแล้วแหละ เห็นเงาเงาตะคุ่มตะคุ่มอยู่นั่นนะครับ โอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บปลอดภัยไหม ต้องเก็บตังค์ไว้ด้วยนะครับ อาจจะเก็บตังค์ไว้ซื้อปืนหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยมาดูกัน อ่ายิงปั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 งเกิดอะไรขึ้นสอง คืออะไรอ่ะ อ่าครับยิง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 ก่อนยิงก่อน ยิงระยะไกลอ้าวล้มแล้วครับ อย่าล้มอย่าล้มเดี๋ยวพี่ซ้ำยิงหัวหัวเน่งไป ไปไปไปเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้นโอ้โห เดี๋ยวมันไปไหนอะอย่าหนีดิ วัยรุ่นจะหนีทำไม ยิงไป โอ้โห โอ้โห มันเสกฟ้าผ่าได้ด้วยนะ สองสามคืออะไร ไม่รู้ มันเสกฟ้าผ่าได้แล้วมันก็ยกพื้นได้ด้วย ทำพื้นเป็นคลื่นเลยโอ้กระทืบกระทืบ เดี๋ยวเก็บตังค์ก่อน โลภโลภโอ้โอ้โอ้อะไรเนี่ยโอ้มันถล่มตึกนะครับทุกคน ตอนนี้เรายิงไกลๆอย่างนี้ คอยตามเรื่อยๆอ่ายังไม่สังเกตเห็น อ้าวยังไงดีโห มันอยู่ตรงนู้นครับทุกคน ยิงก่อน ตอนนี้มันใกล้ตายนะครับ อีกหน่อยเอง เดี๋ยวไปไหนกันหมดทุกคนโอ้ยโดนไล่ทางนู้นโดนไล่ล่า โอ้ เห็นนะปึ๊บปึ๊บเอาละ อ่ายิงไปเรื่อยตอนนี้พลังอีกหลอดเดียวแล้วนะครับ เฮ้ยมาแล้วทุกคนโอ้โหเร็วกระบาดหล่นมาได้ด้วย อ่าโอเค ใกล้แล้วทุกคนอีกนิดเดียว อ่านักโทษเป็นไงล่ะรอดชีวิต โอเค แหม Shopee เข้าพอดีด้วยนะฮะโอ้โหสุดยอด ระหว่างอัดมี Shopee เข้าด้วยให้ตายเถอะโรบิน การเลือกแผนที่ย่านที่ถูกเลือกคืออะไร มาอีกสัก map นั้นตัวอะไรเนี่ย อีกละ ใส่หมวกงี้อีกละ เรามันกระจอกเรามีแค่หน้าไม้นะครับ โอ้โห สัดก่อนช่วงนี้สัดก่อนอุ้ยเจ้าหัวฟักทอง โอ้โห เจ้าหัวฟักทอง ครับหนีหนีหนีเฮ้ยมันมาแล้วหนีหนีหนีอ่า เดี๋ยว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 หนีก่อนเก็บตังค์ไปด้วย อย่าหนีแบบเปล่าๆไม่ได้ ยิงไปยิงไปยิงหัวมัน ยิงมันยิงมันเจ้าหัวฟักทอง อ่าตอนนี้มีตังค์อยู่หกร้อยกว่านะครับ ไม่ได้ติดตึกติดตึกเฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้โหอุกกาบาตลงมา ติดตึกติดตึกหาแล้วครับยิงได้ยิงได้ อ่าครับตอนนี้ สัตว์ไปเรื่อย อ่า ตอนนี้มีตัวล่อสองตัวนะครับ โอ้ยสุดยอด มันเล่นสายฟ้าลงมาพา ทุกคน สู้ๆ อ่าแล้วครับ สมกับเป็นด่านที่จะต้องเจอกับยักษ์นะครับ สู้กับยักษ์นั่นเองมาเลยมาเลย มาเลยมาแล้วเฮ้ยอะไรอะหกหกคืออะไรเดี๋ยวโอ้โห โอ้โหว้าว อ่าครับไม่ยอมไม่ยอม ใจเย็นใจเย็นทุกคน โอ้โห มันดูเหมือนมันจะเพ่งเล็งเราละ อ่ะรอให้ก็ได้โถเอ้ยจุกหนีจุกหนี เอ้ยพี่เดี๋ยวนี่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 โอ้โห โหดโหดอ้าวเปลี่ยนความสนใจแล้วตอนนี้ ไปสนใจทางอื่นนะตอนนี้ ยิงตูดยิงตูดมันยิงตูดยิงตูดยิงตูด อ่ายิงตูดเจ็บตูดไหมล่ะ ฮ่าฮ่าอะไรเนี่ยหกเจ็ดคือ คืออะไรยิงหัวยิงหัวยิงตูดอีกทีนึงปุ้งปุ้งปุ้งชอบยิงตูดหุ่นไล่กายักษ์อ๋อโอเค มันไม่ใช่หัวฟักทองแต่จริงๆมันก็หัวฟักทองแหละ แต่ชื่อมันคือหุ่นไล่กายักษ์นั่นเองจะตายแล้ว เรียบร้อยไหมสู่ขิดระเบิด เรียบร้อยฮะเรารอดชีวิตอีกแล้วชัยโย มีคนตายไปสองคนนะครับ โอเค การเลือกแผนที่คาร์นิวัลถูกเลือก อ่าครับสวนสนุกมีชิงช้าสวรรค์โหมดเกมพิเศษ Triple Cat Span คืออะไร อะไรเนี่ย ผียักษ์โอ้โหผียักษ์ มีผียักษ์ด้วยเหรอ เก็บตังค์ก่อน สวัสดีผียักษ์ โอ้โห ผียักษ์หน้าแก ไหวไหมเนี่ยยิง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  เฮ้ยเฮ้ยผียักษ์ อะไรเนี่ย อ่ายิงก่อน เอ๊ะทำยังไงเราจะซื้อปืนได้นะ กดปืนนี้ได้ไหม อ๋อนี่ไง ยังไม่ได้เลย เรายังคงต้องเป็นใช้หน้าไม้อยู่นะครับทุกคน เก็บตังค์ก่อนตอนนี้ ไปไหนแล้วล่ะไปอยู่ฝั่งนู้นละผียักษ์ไอ้เจ้าผียักษ์ อ่าครับ ยิงสอยๆไปก่อนอะไรเนี่ยเล่นอะไรเนี่ย ผียักษ์เล่นอะไร โอ้ ลุยเลยพวกเรา กดไปอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบเกือบโอ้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  รุนแรง ยิงก่อนนะตอนนี้หน้าไม้ยิงไกลมากเป็นหน้าไม้ที่ยิงไกลสุดๆไปเลยว้าว เอาละครับเด็กอุกกาบาตมาอีกแล้ว คืออะไรเนี่ย โอ้ยมาแล้ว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 ทุกคนมาแล้วโอ้ยโดนโดนกระทืบไปคนหนึ่ง มีคนโดนกระทืบแล้วคนหนึ่ง ว้าว โอ้โห โหดมาก สุดยอดไปเลย เอาละตอนนี้ มีโดนโดนกระทืบเละจมดินแล้วคนหนึ่ง เอาละครับแม่สังเกตยากเหมือนกันมองเห็นยากตัวมันโปร่งแสงนะครับ โปร่งแสงโปร่งใส ยิงก่อน ทางนี้เว้ยทางนี้ทางนี้ก็ผี สวัสดีผียักษ์ อ่า ตอนนี้มีใครช่วยเรายิงบ้างไหมเนี่ย ไม่รู้อะยืนยิงยาวๆอย่างงี้ อ่าละครับ อ่าตอนนี้มันอยู่ตรงกลางนะกลางแมปเลย มาลุยโอ้ยมันไปถล่มอะไรก็ไม่รู้ล่ะทุกคน แต่เล่นชิงช้าสวรรค์ยังไงพวกชิงช้าล้มแล้วชิงช้าล้มแล้วทุกคน อ่า ช่วยกันหน่อยเด็กๆอ่า เก็บตังค์ก่อนเก็บตังค์ด้วย ให้เปล่าประโยชน์โอเคแจ๋ว เก็บตังค์ไปยิงไป อุ๊ยอะไรเนี่ย อุกกาบาตอีกแล้ว โอ้ มันถล่มด้วยอุกกาบาต ฮึบ ไม่รู้เก็บตังค์ด้วยช่วงนี้งก อ่าครับไปแล้วจ้า อุ้ยมาแล้วหนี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 เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้โอ้โอ้แย่แล้ว โอ้งานงอก เฮ้ย อะไรเนี่ยโอ้ถล่มซะสวนสนุกเราเละเลยนะครับ เจ้าบ้า มามาโอ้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 ระวังระวัง อ่าตอนนี้ลุมยิงกันอย่างเดียวตอนนี้ เฮ้อ หน้ามันเหมือนแมวน้ำนะ เป็นผียักษ์ที่หน้าเหมือนแมวน้ำมาก อุ้ยมันเดินทางนี้แล้วทุกคน แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วนิดเดีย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 ว ทนหน่อยพี่ทนหน่อยทนหน่อย เรียบร้อยไหมโอเคเรียบร้อยครับทุกคน จัดการไปสามตัวแล้วนะครับ แจ๋วไปเลย มีรอดชีวิตอยู่สามคนนะครับ อีกสักแมปหนึ่งเป็นไง เราซื้อของได้ยังเอ่ย เดี๋ยวนะ ซื้ออะไรได้บ้างเนี่ย ซื้ออะไรเนี่ยเดี๋ยวนะหนังกระติกเหรอ เอาละครับซื้อหนังกระติกแล้ว อ่าใช้ดีกว่า โอเคเรามีปืนแล้วโอ้โหได้ปืนสั้น นักโทษยักษ์นั่นเอง เจ้านักโทษยักษ์มาเจอเราหน่อยปืนสั้นเรามีปืนสั้นครับทุกคน แรงขึ้นหรือเปล่าเดี๋ยวดูสิ น่าเฮ้ยอุ้ยอุ้ยเต็มเต็มหน้าเลยทุกคน ว้าว โอ้ยนั่นตัวแตกเลย โดนไปตัวแตกเลยทุกคน มาเลยเจอปืนยักษ์หน่อย อ่ายิงทีละสองแล้วตอนนี้ อ๋อเวลายิงมันจะกลายเป็นเงินด้วยนะครับทุกคน แล้วเก็บเงินเนี่ยก็จะต่างหากนะ เป็นเงินที่ได้ต่างหากนะครับแต่ว่าเวลายิงเราจะเราจะได้เงินจากการยิงด้วยทุกคน เก็บเงินก่อนแป๊บหนึ่ง งกก่อนแป๊บหนึ่ง งกแป๊บ โอเคตอนนี้พันสองแล้วไปไหนละตึกมันบังอะ โอ้โหมันอยู่นู่นเลยทุกคน โอ้ตรงนี้เดินลำบากแฮะ ยิงหัวมันหมดเอง เจ้านักโทษ เจ้านักโทษนี่แน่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  หนีก่อนตรงนี้ตึกมันพังอยู่ ยิงไม่หนัดยิงไม่หนัด เจ้านักโทษยิงไปเลยนี่แน่ ยิงไปยิงไป อู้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  อ๋อหูเมื่อกี้ถ้าเรายืนตรงเมื่อกี้นี้อาจจะโดนฟ้าผ่าหัวกระบาลแล้วนะครับตอนนี้ ฟ้าผ่าหัวเหน่งแน่นอนอุ้ยเกือบไปหูเฉียวโอ้ย แหม จะเล่นกับพี่มันยากหน่อยนะเจ้านักโทษ อ่าตอนนี้ พันหกแล้วโอ้พี่คนนี้เขายิงแรงแฮะ อุ้ยอันตรายอันตรายมันมานี่แล้วรอเป้ารอเป้า ว้าว ว้าว มาแล้วครับพี่พี่ผมทอง ใจเย็นพี่ผมทอง กระทืบแล้วมันกระทืบแล้วว้าวว้าวว้าว เอ้ย เอาละทุกคนอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะ YouTube Awake เช่นเคยแล้วก็ Facebook Page นะครับ Awake Game รวมถึง TikTok ด้วยตายละตายละตอนนี้งานเข้าเดี๋ยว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  ว้าว TikTok เรามีแล้วนะครับตอนนี้ คลิปสั้นๆนะเอาแบบว่าประมาณ ไฮไลท์ไฮไลท์เด็ดๆนะครับก็ไปชม TikTok ได้ ใครไม่ค่อยมีเวลานะครับส่วนใครมีเวลาเหลือเฟือก็ YouTube โหลด Awake นั่นเอง โอเค ขอบคุณสำหรับคนที่ติดตามกันมาด้วยนะ ตอนนี้เรื่อยๆเลย เดี๋ยวจะอัพ วันละคลิปกันไปเลยดีกว่าทุกคน ขยันทำคลิปบอกให้ โอเคเราจะได้มาสนุกด้วยกันทุกทุกวันนะครับ ยิงตูดยิงตูดยิงตูดแล้วโทษเรียบร้อยโอเคจบแล้วอ่า รอชีวิตไปอีกสี่คนนะครับอ่ะประมาณนี้ก่อนแล้วกันทุกคนเดี๋ยวรอบหน้าเราจะอัปเกรดอาวุธแล้วเจอตัวอะไรใหม่เดี๋ยวก็ลองติดตามกันดูนะครับวันนี้ก็ เอาประมาณนี้ก่อนแล้วกันไปละทุกคนสวัสดีครับ
Judgment Nights of.